จีน่าอยู่เปล่าจีน่า จีน่ามาเนี่ย เฮ้ยจีน่า จีน่าเร็วมาไลฟ์ด้วยกันเร็วจีน่ายังอยู่นี่จีนวย กดเอาจีนวยไลฟ์ยังไงอ่ะจะกดจีนวยเข้ามา จีนวยให้ของขวัญเยอะมากเลยอ่ะ จะกดเอาจีนวยเข้ามาทำไมนะเนี่ยจีน่าอยู่เนี่ยจีน่าส่งเป็ดอีกแล้วจะกดจีนวยมาไลฟ์ด้วยกันทำไงอ่ะทำได้ปะ เปิดกล้องไงอ่ะจะเอาจีนวยเข้ามาไลฟ์ด้วยอ่ะจีนวยเร็ว กดยังไงอ่ะเชิญหน่อยดิเชิญจีนวยหน่อยดิ กดเชิญยังไงอ่ะ ทำไม่เป็น จีนวย แล้วทำไมจีนวยไม่ฟออ่ะ อ่ะกดฟอละ โอ้โหจีนวยไม่ยอมฟอก่อนด้วยนะจีนวยนะ ทำดึงนะทำดึงนะจีนวย ดึงนะ จีนวยขอดิ ขอเข้ามาเร็ว จีนวยเร็ว จีนวย อะไรในล่าอะไร ทำไมอ่ะ พ่อจะไล่กับหญิงทำไมอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ ไหนจีนวยอยู่ไหนอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ เอาจีนวยจีนวยกดฟอร์ไปแล้วนะเนี่ยเอ้ย โอ้หงิด ปกติไม่ฟอร์ก่อนด้วยเนี่ยเสียเชิงเลยฟอร์จีนวยก่อนด้วยเนี่ย เขาอยู่กับแฟนครับ จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ โอ้โห คอมเมนต์เมื่อกี้ เศร้าเลยกู เนี่ยจีนวย แขกรับเชิญ ถูกป่ะ กดแขกรับเชิญป่ะ ถูกป่ะ ใช่ไหมจีนวยเหมือนไปเยอะสุดเลย มุมอะไรวะมุมขวากดขอ จีนวยเปิดกองเร็ว
เปิดยังไงอ่ะ
เอาไว้ทำเสียงแบ๊วด้วย
ไม่ได้แบว
อย่าทำเสียงอ้อล้อจีนวยอย่ามาทำเสียงสอง นะจีนวยอย่าจะมาเปลี่ยนเสียง
ไม่ได้แบว
เปิดกล้องดิ เปิดไงอะ
เปิดยังอันนี้คือเปิดยัง เปิดแล้ว
แล้วพี่เปิดจีนวยจอใหญ่ได้ปะ ทำไงอะ
ทำยังไงอะหนูทำไม่เป็น
FC ช่วยบอกหน่อยดิผมเปิดจีนวยจอใหญ่ได้ปะเห็นหน้าจีนวยเล็กมากอะตอนเนี้ย
เสียงบอกเสียงอ้อล้อเดี๋ยวหนูทำเสียงใหญ่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวตกใจอะ
ไม่หนูทำเสียงสองเลยเมื่อกี้ทำเสียงแบ๊วจีนวย
ไม่ได้แบวถ้าเสียงแบบนี้แหละ
เมื่อกี้ทำแบ๊วเลย
จริงเหรอ
ทำเสียงออรอเลยเมื่อกี้จีนวยทำเหมือนแบบ
ทำเที่ยงอรออรอนี่พี่เบ้า
รู้ว่าคนดูเยอะอะไรก็เลยทำเสียง น่ารักเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เสียงเป็นอย่างนี้
แต่ไม่น้อง
<laughs> ไหนดูในล่า
เนี่ยล่าอยู่นี่
เอาในล่าหลับแล้ว
หลับ แล้วสนใจมาปลุกไหมล่ะ แกล้งแกล้งแกล้ง
ไอ้ได้ก็ไม่รู้พี่เบ้า
แกล้งแกล้งพี่แกล้ง
เออ ไหนอะเปิดจอใหญ่ <laughs> เปิดจอใหญ่ยังไงอะ
เฮ้ยเปิดจอใหญ่ยังไง
เอาจริงหนูเอาตรงว่าไม่เคยไลฟ์ใน TikTok เลยทำไม่เป็น
พี่อะไรไม่เป็นแต่บอกคนดูเยอะก็เลยแอคไง
เนี่ยจะ FC หนูจะบอกว่าพี่นิกกี้อะติดแอคเกินไปแล้วเดี๋ยวนี้เตือนหน่อยนะ
แอคเลยตอนแรกจะดูถ้า300เนี่ยก็คือเลิกไลฟ์เลย คือไลฟ์คนดู300นี่คือแบบ เลิกเลยปิดเลยอ่ะ
นี่ FC บอกว่าได้จอแค่นี้แหละอยากเห็นใหญ่กว่านี้ก็ต้องมาเจอปะ
อ๋อมัน ไป แชร์ลงมาดิ
อย่าตลกดิ
นะ
อ๋อจีน่าต้องขึ้นไลฟ์ก่อน
ไม่แล้วยังไงแล้วเปิดจอใหญ่ยังไงอะ
เขาบอกทำไม่ได้มันได้แค่นี้ กดที่แขกรับ อย่ามาเล่นกับไฟนะน้อง
เฮ้ยมันเปิดยังไงวะจีนวยทำไม่เป็นอะทำจอใหญ่ได้ปะ
ไหนนะให้ FC สอนดีกว่า
เฮ้ยได้แล้ว
อุ้ย ใหญ่เกิน
แล้วทำไมจีนวยจอใหญ่กว่าพี่อะ
จริงไม่เอาเอาจอพี่นิกกี้ใหญ่กว่าได้ไหมหนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยทุกคนดูหน้าดิโคตรมันอ่ะ
เอ้ยทำไมจีนวยจอใหญ่กว่าพี่อะเดี๋ยวคนก็ไปคิดว่าแบบว่าจีนวยคนดู2,700อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ เข้ามาแถมมาดิ
ทำไมล่ะคือหนูจะทุกคนดูหนูจะ2,700บ้างไม่ได้ไง
ไอ้น้องบ่าวมึงไม่ต้องเข้ามาเลยมึงทำมาคอมเมนต์เดี๋ยวมึงก็อยากเข้ามาไลฟ์ด้วยมึงไม่ต้องยุ่งเลยกูจะคุยกับผู้หญิง
เอออยากไลฟ์กับน้องบ่าวอ่ะคิดถึงน้องบ่าวไม่ได้เจอน้องบ่าว
เดี๋ยวถ้าผู้หญิงก็ได้ ถ้าผู้หญิงเข้ามาอีกคนได้ไหมจีนวยถ้ามีผู้หญิงเข้ามาอีกได้ไหม
ได้ก็เข้ามาให้เต็มช่องเลยเนี่ยเอาบีมชาชมมาให้หมด
น้องได้กี่คนสมมติแบบ ผู้หญิงเข้ามา
หมายถึงในไลฟ์เหรอ
ชีวิตจริงอะกี่คน
พี่นิกกี้อย่ามาตลกดิ
ฮะ
ไม่ใช่พี่หมายถึงในไลฟ์เหรอ
ได้ไหมสมมติแบบ 4 คนอะไรเงี้ย
ก็เอาเข้ามาดิ เกลียดอะ ไปแล้ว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 ให้ FC คิดถึง
เดี๋ยวได้ ไลฟ์ก่อนแป๊บเดียว
พี่นิกกี้ไลฟ์มากี่ชั่วโมงแล้วหนูออกแล้วก็เข้ามาใหม่พี่ก็ยังอยู่
พี่ไม่ตอนแรกพี่เดินในหมู่บ้านคนเดียวไงเดินคนเดียวแล้วมันขี้เกียจเดิน เดินคนเดียวแล้วก็เข้าใจป่ะเข้าใจคนไม่มีใครป่ะน้อง คนที่มันไม่มีใครอ่ะพี่คือแบบ
ติดอ่างทำไมอ่ะ
เกิดมาเพื่อแบบว่าเมาแล้วหลับไปอ่ะ
อืม
มันไม่มีใครอ่ะมันก็พอน้องหายไป2-3 วันแล้วไง
แต่ว่าฮะอะไรนะ
พอน้องหายไป2-3 วันแล้วไงพี่ก็ไม่มีใครละ
หนูหายยังไง
ถ้านิ่งไปอ่ะนิ่งไปอ่ะ
เอาแล้ว
แบบ ไม่มีรีพายแบบ
แบบว่าหนูต้องขยับตัวตลอดเวลาเลยใช่ปะ
ไม่ ก็ต้องทักกันมามั่งแบบทำงานเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยพี่จะได้แบบ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวหนูจะทักไปทุกวันนะว่าทำงานเหนื่อยไหม
ขยันทัก คือไม่ต้องทุกวันก็ได้แต่ว่าแบบว่าทักให้มันคล้องจองกับ story อ่ะ
อันนี้คือหนูต้องทำเป็น
ไม่ต้อง
pattern มาเนี่ย
pattern สมมุติแบบเห็นพี่ทำงานแล้วก็ทักมาหน่อยแบบเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย รักเลยถ้าทักมาเงี้ยรัก
อ๋อได้ได้ เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยมากไหม
เออ
เหนื่อยต่อไปนะอย่างงี้ปะ
ไอ้นี่เล่นมุกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อเอาจริงจังใช่ไหมได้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 
เออ
อุ้ยหนูเขิน FC นะเนี่ยหนูไม่เคยมาไลฟ์ใน TikTok เลยนะ
พี่ยังไม่เคยไลฟ์พี่ไลฟ์น้อยปกติอะ
ไม่ใช่หนา <laughs> อุ้ยมีคนบอกว่า อ๋อให้ไปนวดไหมหนูอ่านเป็นบอกว่าให้ไปเลเซอร์หนวด หนูไม่มีหนวดแล้วนะทุกคนหนูเลเซอร์ไปแล้วนะ
ไหนมาดูใกล้ๆดิ เฮ้ยแต่ปากแดงมานะแสดงว่าไปเลเซอร์หนวดมาเหรอ
ไม่ฟิลเตอร์ไงแบบมันเป็นปรับหรือเปล่าปรับปากแดงอะไรเงี้ย
แต่ฟันบิ่นมานั่นน่ะขอดูฟันใกล้ๆได้ปะ ฟันบิ่นมานั่นน่ะ
ไหนฟันบิน
ฟันบิ่นไหม
ไม่บินฟันไม่บิน ฟันสวยนะขอฟันหน่อย
อย่าตลกอย่าตลกไม่เอา
เออเสียงหนูแหบอะอย่าแซวเสียงหนูได้ไหมอะเสียงหนูแหบพี่นิกกี้ทำไมจอพี่เล็กจังวะหนูขัดใจ
จีนวยมีคนถามมีแฟนยังคนถามมีแฟนยัง
มีเป็นคนใต้
คนจังหวัดอะไร
คนนคร
นครศรีอะ
นครทม <laughs> คอนทมอะพี่บ้าวแฟนหนูแฟนน้องคนทมอะ
แรงลองเพลงใต้ให้ฟังคิดได้ไหมเพลง อยากจะเทโรงเรียนลามตามเพื่อน
อ๋อ
เข้าว่าเด็กตายเพื่อนไม่ซาไล่ได้ไหม
อันนั้นเพลงพี่ไม่ใช่หรอ
ได้ไหม
คำว่าไม่สาไลนี่มันแปลว่าอะไรอะแปลให้ฟังหน่อย
ก็ไม่แบบไม่สาอะไรก็คือแบบ
ไม่อะไร
เอ๊ะช่วยบอกหน่อยดิรู้อะรู้
ไม่สาหร่ายใช่ปะ
ไม่สาอะไรคือแบบไม่ได้เรื่องปะวะ
ไม่สาหร่ายไม่เอาสาหร่าย
เอ้ย เล่นมุกแม่ง แล้วก็หอมแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
พี่นิกกี้อย่าปั่นดิแล้วเดี๋ยว FC เขาก็นึกว่านู่นนี่นั่นเนี่ย ใช่ไหมพี่ๆก็รู้ว่าพี่นิกกี้เขาแบบ เขาหยอดหลายคน
ไม่มีตัวคนเดียว
เหรอ
เออ
ดีแล้วตัวคนเดียวต่อไปตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงลูกนะในล่ารออยู่
เออ เหงาบางทีในแรกก็เหงา
อืมในล่าเหงา
อยากมีน้า
ไม่ในล่าไม่เหงาหรอกเพราะว่าพ่อเอาสาวมาบ้านเยอะ
อยากมีน้า เอ้ย
แหมทำเป็นหงุดหงิดนะทำมาเป็นหงุดหงิดนะ
ครับ เดี๋ยวหลังกล้องค่อยหวาน
เดี๋ยวก่อน ฮะ ร่างกองไงไรพี่เบ้า
เดี๋ยวหลังกองค่อยหวานนะ หน้ากองก็แล่นแล่นงุนงิดนะเดี๋ยวพอ
แรงอะไรไม่รู้เรื่อง อีแรงอะไรไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวพอ
ไม่รู้แรงอะไรไม่รู้
เดี๋ยวพอหลังกองก็ขอแบบว่าพี่ยอกเล่นนะจีนวย พี่ยอกเล่นนะน้องเข้าใจไหม
อืม
ยอกเล่น
เอ้ยเดี๋ยวแบบวันหลังไปถ่ายกับพี่นิกกี้อย่างเงี้ยหนูซื้อของขวัญไปให้พี่นิกกี้ดีกว่า
ของขวัญอะไร
ไม่บอกไม่บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิ
อ๋อเหรอ
เป็นแบบใบให้ว่าแบบเป็นโมเดลสัตว์
แล้ว ไม่เอาแล้วเอาไก่มาแกล้งละ เอาไก่มาแกล้งละ
เป็นโมเดลสัตว์ชนิดหนึ่งไม่ใช่ไก่เป็นหมาอะไรอย่างงี้ไง
อ่ะแล้วของที่พี่ให้น้องน้องชอบไหม
ชอบหนูใส่ไปเที่ยวด้วยนะ
อะไรไออ๋อเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดูในคลิปนะครับ
ไม่เอาเราไม่ spoil เดี๋ยวให้ FC ไปดูใน
เดี๋ยว FC ไป
รายการใช่
ดูในคลิปเองนะครับ
ใช่
ไปดูในคลิปไปดู
ให้ FC ไปดู
ในคลิปไปดูในคลิป
ใช
ผม
่
บอกแล้วว่าใครแบบว่าสาวๆคนไหนอยากได้ของฟรีอ่ะมาออกแฟนเดย์เดี๋ยวผมซื้อของให้
หนูจะบอกว่าหนูทำหายในงานด้วยนะจะโกรธหนูปะ
ฮะ หายแล้วเหรอ
เออ
เอาดี
จริง
ไว้นะ
เอาแล้วพูดทำไมอ่ะ
อ้าว หายแล้วเหรอ
เราอ่ะ spoil เห็นปะ
หายแล้วเหรอ
ยังไม่หาย
อ๋อ
อุ๊ยน้องหินบอกว่ามีคนอยู่ตั้ง4,300คุยกันสองคนเฉย พี่นิกกี้น้องหินเดี๋ยวนี้แซวนะ
ไอหินไม่มีอะไรเลยเฮียวันๆเจอแต่ผู้หญิงแล้วก็ขอก็ถ่าย
เหรอ
story ถ่ายอะไรอย่างเดียวเลยแล้วก็แบบ
แหมน้องหินเขาก็ต้องไปขอ story ผู้หญิงถ่ายถูกแล้วไม่เหมือนพี่หรอกที่ผู้หญิงมาขอถ่าย story อ่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ไม่มีตลอด ใช่ไหม
สมมติถ้าพี่ชวนถ่าย YouTube อีกมาไหม
คิดก่อน
เมื่อไหร่จะ
แอคป่ะแอคป่ะ
มาถ่าย YouTube อีก
ถ่ายอะไรอ่ะก็ล่าสุดถ่ายไปแล้วนี่
เดี๋ยวรอคลิปออนก่อนนะ
จะถ่าย ใช่พี่อยากถ่ายอะไรอีกอ่ะมันมีอะไรให้ถ่ายอีก
ก็เนี่ยเดี๋ยวถ่ายแฟนเดย์ไปแล้วไงแล้วก็เดี๋ยวถ่ายแบบอีกคลิปนึงเป็นแบบเลิกเลย
อ๋อที่พี่บอกอะนะ
ใช่
อุ้ยหนู spoil นิดนึงว่าหนูทะเลาะกับพี่นิกกี้ด้วยตอนถ่ายอะ
เที่ยวทะเลได้ไหมจีนวยเที่ยวทะเลได้ไหม
เที่ยวทะเล
เออสองคนอะ
อันนี้คือไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ละถ่ายรายการหรือเปล่า
ได้ปะ ถ้าถ่าย YouTube ไงจะไปกันสองคนเนี่ยเป็นแบบถือกล้องกันไปเองอะโกโปรอะ
FC ดูนะ FC เป็นพยานนะดูนะพี่นิกกี้นะ ไม่ใช่แล้วนะ
แต่จีนวยเหมือนมาไอ้นี่ป่ะชอบส่งอันนี้มาให้พี่ป่ะเนี่ยมันขึ้นเหมือนจีนวยส่งเพชรส่งเป็ดอะไรมาให้พี่อะ ใช่ป่ะ
หนูส่งไปอันเดียวเองส่งไปเมื่อกี้ก่อนขึ้นไลฟ์ไง
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าหนูจะหาไก่ส่งไปให้แต่มันมีแต่เป็ด ก็เลยคิดว่า
จีนวย FC ถามว่างานเยอะขึ้นไหม
งานเยอะขึ้น ใช่หลังจากไปถ่ายกับพี่นิกกี้ก็คือ งานเข้ามารัวๆอะไรนะ
มีงานเกือบทุกวันแล้วมั้งจีนวย มีงานเกือบทุกวันเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าช่วงนี้ว่างเดือนที่แล้วว่างานเยอะ เดือนนี้ก็มีงานแต่ก็ยังมีวันแบบวันหยุดอยู่บ้าง
อ๋อ
อืม
ไอ้นี่คืออะไร
พี่นิกกี้ อันนี้คือหัวใจ
ส่งให้ใคร
หัวใจที่ ทำให้ FC
นี่ทำไม FC โอ้ยทำไม
ใช่
FC
พี่นิกกี้อ่านคอมเมนต์ FC ทันได้ไงอ่ะหนูอ่าน
ทำไม FC โอ้โหทำไม FC จีนวยโอ้โหทำไม FC
หนูไปละ ไปไรละ ดูแค่ปากหนูไปแล้วกันนะ
สมมุติถ้าปิดตางี้ปุ๊บมีคนหอมก็ไม่รู้ดิว่าใครหอมเพราะ
ดูดิ
FC เยอะไง
อืมใช่ไม่เห็นเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ยปิดไฟทำไมเนี่ย
เอล FC จีนวยเยอะว่ะ เห็นไหมมีแต่บอกดันดันไปทะเล
โอ้ ไปแต่ว่าต้องแบบทีมงานไปแบบหมดเลย ไปถ่ายรายการแบบจริงจัง ใช่ไหม เห็นหน้าพี่นิกกี้ไม่ชัดเลยหน้าพี่อยู่ไกลมากเลยอะอยู่ตรงนู่นเนี่ย
หน้าผีเบลอหรือว่าเธอไม่มีใจ
<laughs> อุ๊ยนี่ มีคนบอกว่าน้องรันมา
เหรอ
อืม
เนี่ยเชิญเข้าไลฟ์ให้หมดเลยเนี่ยเต็มห้องเลยเนี่ย
ไปด้วย ไปเชิญมาดิไปเชิญมาดิไปเชิญมาให้หมดเลยเร็ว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 
ไม่รู้มีใครมั่งเนี่ยพี่เล่นไม่เป็นบอกตามตรง
หนูว่าเล่นแต่ว่าหนูไม่เคยไลฟ์ไง
พี่เล่นไม่เป็นนะดิ
นี่ น้องหินบอกว่าไปด้วยแต่ขอเกาะล้อไปด้วยได้ไหม
ไอหินไม่เอาเลยไอหินเนี่ยแบบไอหินนี่คือแบบไปกับผู้หญิงแต่มันนะชอบนั่งข้างผู้หญิง
ไม่เดี๋ยว
แล้วพี่ต้องไปนั่งที่อื่นเพราะว่าไอ้นี่ชอบนั่งข้างผู้หญิง
เวอร์เราอะโยนให้น้องนะ
เอาทุกครั้งเอาตอนไปเที่ยวกับจีนวยจำได้ไหมล่ะ
ทำไมก็น้องหินเขามีเสน่ห์น้องเขาน่ารัก
สมัยก่อนนะเราเคยไป ติดอ่างแล้วเคยไปริมช็อตด้วยกันถูกไหมแล้วก็นั่งข้างจีนวยคือไอหินไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช
ไปริม่ช็อตด้วยกันสมัยนั้นนะไปริมช็อตด้วยกันแล้วก็หนูไปกับเพื่อน แล้วก็ไอหินนั่งข้างน้องพี่ต้องนั่งอีกฝั่งเลย
ใช่ ไม่พี่ไปนั่งฝั่งนั้นเอง
ใช่ไหมล่ะ
น้องหินเขามานั่งเพราะว่ามันเหลือเก้าอี้ตัวนั้นไง
FC ถามมาริมช็อตตอนไหนโอ้นานแล้วครับ 2-3 เดือนแล้ว
ตั้งแต่ตอนถ่าย EP แรกเลยค่ะตั้งแต่ถ่ายโอโอ
วันนั้นนะแล้วเขาก็พาเพื่อนมา3-4-5 คน
สี่ค่ะ
ใช่ป่ะกี่คนนะ4 คน
สี่คน
เออ
เพราะว่านิกกี้พี่นิกกี้บอกว่าพาเพื่อนมาได้เป็น10เลยพาได้มาหมดเลยแต่หนูเกรงใจหนูพามาสี่คนพอ
เออนั่นแหละ
ดูดีหนูไม่สบายอ่ะ
ได้เดี๋ยว อีก 5 นาทีเนาะ พอแล้วเนาะ
ได้ น้องหินขำอย่างเดียวเลยนะ
กี่โมงแล้วอะจีนวยตอนเนี้ย
น้องหิน ห้าทุ่มครึ่งแล้ว
อ๋อเออเดี๋ยวอีก5 นาทีอ่ะเดี๋ยวอีก5 นาทีพอละเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเขามีนัดสาวไว้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเขาจะต้องไปรับสาวหน้าบ้านละเดี๋ยวเราจะต้องไปละ
ตื่นเช้า เออเดี๋ยวพี่บังต้องให้สาวมาละ เชื่อปะ
อ๋อพี่บังอ๋อเมื่อกี้หนูดูอยู่นะพี่บังแฉพี่เหรอ
ไม่เขาแซวเขาหยอกกันดิ
เขาหยอกว่าอะไรนะ
เขาอำ
เขาอำว่าอะไร
เขาอำไง
เขาไม่พูดด้วยนะ FC บอกหน่อยเร็ว
จำไม่ได้แล้ว
พี่บังพี่บังซอ
พี่บังเขาไอ้พูดใต้
เอาพี่บังคนใต้เหรอ
เออคนนราธิวาสเขาแหลงใต้
อุ้ยสเปคเลย
เขาอำ
พี่บังโสดไหมอะ
พี่บังอ่ะพี่บังอะไม่รู้โสดไหม มาถามสิ เฮ้ย
แหมมุกเยอะจังเนี่ย เดี๋ยวหนูไปถามเองก็ได้ไปถามพี่บังว่าไหนหนูไปถ่าย YouTube เงี้ยเดี๋ยวหนู ถ่ายอยู่หนูแบบหายไปเลยอะไปนั่งอยู่ตรงป้อมยามอะ แบบไปนั่งคุยกับพี่บังอะ เงียบทำไม
ไม่อ่านคอมเมนต์นี่อยู่FC อยู่
อืม
เผลอพี่บังก็ดูอยู่ตอนนี้ตอนเนี้ย
จริงเหรอพี่บังสวัสดีค่ะถ้าดูอยู่เม้นหน่อยเร็ว พี่บังอ๋อพี่บังชอบจิพี่บังชอบหนูเหรอ
ดูอยู่ โอ้ FC จีนวยเยอะว่ะ
ไม่เขาก็ FC พี่นั่นแหละก็พี่ถ่ายกับใครพี่ FC พี่ก็รักทุกคนอะ
ไม่แต่ของน้องไอ้นี่คนคอมเมนต์เต็มเลยบอกอยากให้เอาแบบจีนวยจีนวยมาออกเลย
จริงเหรอ
เออ
เอ้ยเขินนะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวรอหนูไปแปลงเพศก่อนนะ ตอนนี้หนูยัง take ฮอร์โมนไม่เสร็จ
จริงเออจริงเออจริงเออจริงด้วยจริงเออ
จริง
ทำแบบหมุกเยอะจีนวยทำมาเล่นมุกทำมาหมุกเยอะ ทำออลอทำมาแบบโอ้ยเล่นมุกทำมาหมุกเยอะนู่พันนั้นนู่พันนี้ ทำพอตัวจีนวยเดี๋ยวก่อน
เกลียดอ่ะ
ทำพอตัว
ทำไมอะแล้วหนูมุกเยอะไม่ได้เหรอก็เหมือนพี่ไงพี่ก็มุกเยอะ
ทำเป็นหมุกเยอะทำเป็นแบบโอ้โห ได้ไหมจีนวยสมุดไปทะเลกันได้ไหมไส้บิกินี่
อุ้ยไม่เอา
ได้ไหม
ใส่บิกินี่ไม่เอาไม่ชอบใส่ใส่ไม่เป็น
ไม่ไม่ถึง ผีใส่บิกินี่
อ๋อพี่จะใส่บิกินี่
ถูผิด
ใส่ให้ดูตอนนี้ก่อนได้ไหม
ถูผิดคือมีแขหมวกกับแว่นนะ
อุ้ย น่าเกลียด
โอ้ยน่าเกลียดนะน่าเกลียดโอ้ยแมวแมวจีนวยน่าเกลียดน่าเกลียดโอ้ยบางคนดูเยอะน่าเกลียดน่าเกลียด
อันนี้ออกแนวอนาจารแล้วนะเราอะ น่าเกลียด
แหมบางคนดูเยอะน่าเกลียดน่าเกลียด
อ่ะแล้วหนูต้องพูดว่าไงอ่ะน่ารักจังเลยใส่แค่หมวกกับแว่น หนูต้องพูดงี้เหรอ
ไปละอีก2 นาทีไปละอาบน้ำหมด พอได้ละ
ดูนะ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 เขาพาทะลึ่งนะแล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่องหนีดู
หลับแล้ว หลับแล้วนะหลับแล้วเกรง
ไปหอมหมาแล้ว ดูเขา
เกรงเกรง
เป็นคนอย่างนี้นะทุกคน
เกรงเกรงใจลูกไง
ดูดิหนู หัวฟูมากเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมวันนี้พี่นิกกี้ผมแห้งจังอะปกติผมจะเปียกนะ
ปกติผมเหี้ยวันนี้ผมแห้ง
ผมโสด
โอ้ยไม่น่าเล่นมุกเลย
<laughs>
เฮ้ย เพื่ออะไรไม่รู้นะ เล่นเพื่ออะไรไม่รู้
โอ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ดู อุ้ยคนดู4,400เลยอะ
จะไปละอีกแป๊บนึง
เออ
2 นาที2 นาที
เดี๋ยวหนูจับเวลาเลยนะ
ไปคือไม่ใช่ไปอาบน้ำนะไป FaceTime หาน้องคุยกันสองคนละ
<laughs> นี่แหมที่อย่างเงี้ยนะถ้าหนูเล่นมุกปุ๊บแซวหนูแต่ตัวเองอะเล่นได้ อ้อล้อนะ อ้อล้อนักนะ
แกล้งแกล้ง
ไม่แต่ FaceTime มันต้องมีเบอร์นะ เราไม่ได้มีนะ หนู
เออไม่มีดีว่ะ
เออเรามั่วซั่วแล้วเรา
แต่ มีบ้านเขียวกันอยู่
ไม่มี
มีบ้านเขียวกันอยู่ อย่าแอปจีนวยอย่าแอปอย่าแอป
แล่งไปเรื่อยพี่บ้าที่แล่งไปเรื่อยแล้ว
อย่าแอปจีนวยอย่าแอปน้องอย่าแอปคนเขาชอบเลี้ยวๆน้องอย่าแอป
ชอบเลียวจริงเหรอชอบเลียวเลียวจริงเหรอ
แต่ใครแต่อย่าเลี้ยวเกิน
หนูอ่ะ
เลี้ยวแค่พอดี
หนูอ่ะถ้าหนูเลียวอ่ะหนูเลียวเลยนะ
เลี้ยวแค่พอดีพอดีน้อง
เออ
เลี้ยวแค่พอดีพอด
เรียลลิตี้อ่ะเข้าใจปะเรียลลิตี้อ่ะ
ี อย่าเลี้ยว100%เลี้ยวนัก30%พอ70%แกไปรู้กันเอง
เข้าใจไหมน้องเรียลลิตี้อ่ะครับ
น้อง น้อง
น้องบ้าว เนี่ยครบแล้วเนี่ย2 นาที
แกล้งแกล้ง ไปแล้วนะ FC ตอนแรกจะไปตั้งนานแล้ว
ใช่พี่นิกกี้เขาแบบว่าเขาลากไงเขาลาก
FC ก็ไปติดตามน้อง
ดูเขาทดเวลากันใหญ่แล้ว
FC ก็ไปติดตามน้องจีนวยเยอะๆนะครับเดี๋ยววันหลังมา ไลฟ์ใหม่นะครับ
ใช่ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่แต่ว่ารอบหน้าเดี๋ยวมีบีมเอ้ยพี่นิกกี้พรุ่งนี้หนูไปเรียนการแสดงเจอบีมกับชาชมนะพรุ่งนี้
ที่ไหนอ่ะ
แถวรามอินทราไปเรียนกับที่หนูบอกอะที่หนูเจอบีมอะ
เหรอ
ใช่หนูไปเรียนด้วยกันแล้วก็ มีชาชม
แล้ว acting ได้ไหม acting ได้ไหมตอนเนี้ยสมมติแบบ acting เป็นบทแบบ บอกรักแฟนก่อนนอนได้ไหม
ไม่เอา <laughs>
acting อะเล่นละครอะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เป็นแบบ บทบอกรักแฟนก่อนนอนอะ feel แบบว่า เออ feel แบบเป็นแบบนุ่มตายกับเศร้าตายแบบ feel แบบไปทำงานมาเหนื่อยไหมอะไรปะเนี่ยรับฝันดีนะแล้วก็
นุ่มตายกับน้องนุย
น้องนุยน้องนุยเป็นแบบน้องนุยน้องนุยกับผีไข่
น้องนุยกับ
เป็นน้องนุยกับ น้องนุยกับผีไข่ เป็นบอส
น้องนุยกับพี่ไข่
บอกรักบอกรักผีไข่ก่อนนอนบอกรักผีไข่
บอกรัก พี่ไข่นุยเหรอพี่ไข่นุยหรือว่า
เออ บอกรักผีไข่เนี่ยผีไข่ผีไข่เนี่ยผีไข่
พี่ไข่ใหญ่ พี่ไข่ใหญ่ปะ
อย่าเอารอจีนวยคนดูเยอะไข่นุยไข่นุยไข่นุย โอ้ย บอกรักผีไข่นุย
โอเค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 
นะบอกรักผีไข่นุยแบบว่า ผีไข่นุยไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะคิดถึงอะไรเป็นเนี่ย
อะไรพันนี้
โอเคนะเป็นซ้อมนะบทละคร
เดี๋ยว FC เอาไปลง TikTok เองอะ
เป็นบทละคร
เป็นบทละคร
บทละครเป็น
ที่ พี่นิกกี้ ทำขึ้นมาใช่ไหม
นี่ cast นะนี่
พูดถูกปะ
cast นี่ cast อยู่นะพี่ซีกับพจน์อานนท์นะ
แคทอะไร
ถ้าเล่นดีมาเผลอคลิปนี้ดังนี่ได้เล่นหนังนะ
จริงเหรอ
นี่ cast นะนี่อ่ะนี่คือ
จริงเหรอ
cast นะ
มีบทแบบไม่มีบทแบบด่าไข่นุ้ยไหม มีปะ
มีวันหลังด่าใครนุ้ย วันนี้ลาก่อนวันนี้ลาก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังไม่เล่นบทด่า
อ่ะให้พูดว่าอะไรอ่ะ
อิมพอไว้เองคือเรื่องคือเป็นแฟนกันแล้วก็พี่อยู่กรุงเทพเราเป็นสาวใต้แล้วก็คิดถึงละอยากให้กลับบ้านมาหาละแต่ว่าไอ้นี่มาอยู่กรุงเทพแล้วลงแสงสีไงก็เลยแบบมาติดหญิงเมืองกรุงเลยอะ
โอ้โห ให้อิมเอาไว้ด้วย เกลียดอ่ะ อันนี้คือเอาแบบบอกอิมพอไว้นะปากบอกอิมพอไว้นะแต่ให้พูดแบบเรื่องจริงนะให้คิดเองนะ
ก็แล้วแต่นะอาจจะได้ไปบริษัทฮาไปหกฉากอะไรอย่างนี้นะ แล้วแต่นะ
จริงเหรอ จะดันไป6ฉากเหรอ
แล้วแต่นะจีนวย ก็ทำดีก็ได้อะ
มี7ฉากไหม
เดี๋ยวฉาก7เดี๋ยวไปต่อกันเอง
<laughs> เกลียดอะ พอละ พอละ
มาเร็วพร้อมเร็ว5 4 3 2 action
พี่ไข่นุ้ยวันนี้เหนื่อยไหม
เอาทำไม น้องมีแฟนเป็นคนกรุงเทพเบอร์ใส่น้องไม่แรงตายแล้วล่ะน้องเปลี่ยนไปอ่ะ
น้องไม่ได้อยู่ใต้นานแล้วน้องก็มีเพื่อนคนกรุงเทพเยอะแยะแล้วน้องไม่ได้มีแฟนคนกรุงเทพ
ทำไมเดี๋ยวนี้น้องไม่แรงตายกับพี่แล้วมัน
น้องยังคิดถึงพี่ไข่นุ้ยเหมือนเดิมนะ
เกิดอะไรขึ้นกับคำว่าเรา มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับคำว่าเราและก่อนนะเราอยู่สวนยางด้วยกันนะเรายังแรงตาย แต่พอวันนี้คน
เสี่ยวมากอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคำว่าเรา
แต่ว่าวันนี้คนดูเธอ4,000เธอไม่แรงตายแล้วเธอลืมบ้านเกิดเนอะ เธอเกินเนอะเธอเกินที่เธอเป็นคนตายเออ
อย่าห่อลิ้นเวลาพูดอย่าห่อลิ้น
ฮะเธอเกินเนอะ
เคิร์นในอีเคิร์นน่ะน้องนุ้ยก็เคิร์นนะ
เธอเกินเนอะ
เคิร์นนะเคิร์นเด็บสีอย่าเคิร์นบีบ้าแล้วก็เคิร์นเด็บสี
เอาเลยเร็วฆ่าบอสเลยเร็วจะได้ไปนอนแล้ว เอาว่ะปลื้มมีไรเล่นกับผีน้อง
น้องนุ้ยคิดถึงพี่ไข่
คิดถึงแค่ไหน
น้องนุ้ยคิดถึงพี่ไข่เพราะว่า ไม่ได้เจอไม่ได้หึ
คิดถึงแค่ไหน คิดถึงแค่ไหน
คิดถึงเท่าไหนล่ะ
แถวไหนร่าเลยเออ
แล้ววันนี้พี่ไข่นุ้ย ทำงานมาเหนื่อยไหม
ทำงาน
ใช่
เหนื่อยต้องการกำลังใจต้องการคำบอกรัก ต้องการคำบอกรักเพราะว่า7 เดือนแล้วไม่มีใครบอกรักพี่เลย
ใช่อยู่
7 เดือนแล้วน้อง
7 เดือนไม่มีเศร้าบอกรักพี่บ้าวเลย
มีเช้าแต่ไม่มีใครมาบอกรัก
<laughs> โอ้ยตายละทุกคนดูนะมีสาวแต่ไม่มีใครมาบอกรักอืม
ได้ไหมบอกรักปีไข่หนุ่ยได้ไหมปีไข่หนุ่ยอีได้สบายใจแล้วปีไข่หนุ่ยก็จะได้ไปอาบน้ำนอนกับนายล่าแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นไปทำงาน
แล้ว ถ้าเกิดว่า
หาเงินปอปาน
แล้วถ้าเกิดว่าน้องนุ้ยไม่บอกรักแล้วพี่ไข่นุ้ยจะอาบน้ำไม่ได้นอนไม่ได้หรอ
ก็แล้วแต่นะถ้าเกิดน้องบอกรักพี่ไม่แน่ไม่นอนนะ ไม่แน่บ้านหลังนี้ อาจจะเป็นบ้านของเราก็ได้ไม่แน่ไม่นอน
ไม่โรยแรงไงได้ไปเรื่อยผีบ้านี่แรงแรงหัวสัว
พี่เบาแรกจนแบตอีเม็ดแล้วกูเป็นเน็ตชาลีแล้วกูไล่จนแบตเม็ดหยัดแมม
แบทอีเม็ด กูไล่จนแบบแม็ดเจ็ดแมมหัวดอ
เฮ้ยพูดอย่าพูดยับเดี๋ยว
โอเคโอเค
แบน TikTok เดี๋ยว TikTok พี่โดนแบนน้อง
โอเคไม่พูดละค่ะ ไม่แต่คนใต้เขาพูดกันหนีไม่ใช่หรอ
ใช่บอกฟันดี FC เลย FC ทั้ง 4,000 ว่าคน
โอเค FC ฟันดีฟันดีนะ FC หนูพูดถูกปะ
ถูกต้อง
ฟันดีนะ FC ฟันดีพี่ไข่นุยแล้วก็ รักพี่ไข่นุยนะจ๊ะ
ได้น้องก็ฟันดีนะจ๊ะเรามีโอกาสก็
อืม อืม
เจอกันมั้งนะจีนวย
ไม่เจอแล้วเพราะว่าพี่ไข่นุยเศร้าเยอะมาก
นะ
เศร้าเศร้าเศร้าพี่ไข่นุยเยอะมากเลย
ไม่มี
ฟ้าผ่านะ อย่างเงี้ยฟ้าผ่านะ
อย่ามาทำรูเยอะ จีนวยไปนอน
บายบายนะ FC เจอกันนะคะบายบายจ้า
โอเค
บายบายพี่นิกกี้บายบายน้องไนล่า
ไปแล้วพี่ก ดปิดยังไง โอเคบ๊ายบายจีนวยเจอกันนะจ๊ะ
อันนี้คือบทนะไม่พี่นิกกี้อธิบาย FC ก่อนเร็ว
บทบอกก่อนนี่คือบทเมื่อกี้คือบทนะ เมื่อกี้คือบทนะคนอย่าไปคิดว่าจริงนะเดี๋ยวก็ต้องไปลง
ใช่
TikTok กันอีกอะคิดว่าจริงอีกอะ
แล้วเป็นบทที่บังคับให้หนูพูดนะ
บทเป็นบทอันนี้คือ
ให้ FC เป็นพยานก่อน
อะไร FC ช่วยเป็นพยานหน่อยนี่คือบทนะเป็นการ entertain FC เฉยนะ
ใช่เป็นบทที่พี่นิกกี้บังคับให้พูดนะคะเพื่อ entertain FC นะ
น้องอิมพอไว้เองครับ เมื่อกี้น้องอิมพอไว้เองครับพี่แค่บอกว่าให้บอกรักแฟนครับ
พี่เขียวบอกว่าให้น้องบอกรักพี่ไคนุย
แต่น้องอิมพอไว้เองครับ
แล้วไม่ใช่ <laughs> พี่นิกกี้โหขอตีทีวะ นี่เขาสั่งคัดแล้วเนี่ยเขาสั่งคัดแล้วพอ
ไปไป
ไปซะไป
ไปไปนั่นกับไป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 
เห็นไหมเขาหมดรักแล้วเขาก็ไล่เห็นปะ
หมดรักแป๊บเดียวเลย
เออแบบแป๊บเดียวไล่แล้วอะ
เออ
พอละ
โอ้มีแต่ผู้ชายมาดูมีแต่ผู้ชายมาดู
พอละหนุ่มใต้ที่จริงใจมันไม่มีอยู่จริง
bye bye
บ๊ายบาย
จ้า bye bye จ้า FC bye bye จ้าจ้า
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ